ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาตอบคำถามของพวกเรานะครับที่ถามเข้ามานะครับเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ กลุ้มใจมากครับเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมพลาสติกครบหนึ่งปีรั่ว ช่างอู่ที่เปลี่ยนบอกว่าน้ำยากัด ทำไมถึงไม่ทนกว่านี้ เลยเปลี่ยนแบบเดิม แต่ช่างเติมน้ำเปล่าให้ จากนั้นก็ใช้มาสามอาทิตย์ ก็รู้สึกว่าเสียวๆนะครับแล้วก็ ถามมาว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ซี อาร์ วี เมื่อ ยี่สิบ สี่ ปีที่แล้วนะครับรถ ปีสองปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ อยู่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับถามเข้ามา เมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับในเรื่องของปัญหา รถยนต์นะครับ ท่านใดมีปัญหารถยนต์นะครับตอนที่ช่วงไลฟ์สดนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาคอมเมนต์นะครับแสดงความเห็นได้นะครับ มีโอกาสดีๆนะครับมาเจอกับพวกเรานะครับคำถามมากมายนะครับที่รอคำตอบนะครับผมก็ ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้นะครับงานเยอะนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เมื่อว่างเว้นจากงานก็มาเจอกันนะครับในเรื่องของปัญหารถยนต์นะครับสามสิบสองปีแห่งวิถีของวงการรถยนต์นะครับ หลายเรื่องที่รู้นะครับแต่หลายเรื่องก็ไม่รู้นะครับเขียนหนังสือมานะครับเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ อัปเดตได้นะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับซึ่ง ถ้าได้สนใจนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับส่งที่อยู่มานะครับสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับพร้อมวิธีของคู่มือ รถยนต์นะครับประมาณ ร้อยกว่า น่าจะเป็นร้อยกว่าเล่มนะครับก็จะอย่างนั้นนะครับมากมายไก่กองนะครับคู่มืออ่านไม่หวาดไม่ไหวนะครับ เป็นคู่มือเกี่ยวกับการซ่อมรถยนต์นะครับมีภาพประกอบมีในเรื่องของ เอ่อขั้นตอนนะครับการถอดการประกอบการรื้อนะครับการขั้นตอนของการวิเคราะห์ปัญหานะครับอยู่ใน ไดนะครับซึ่งผมก็ไปซื้อเข้ามานะครับซื้อมาก็อยู่ประมาณสักโอ้เกือบพันนะครับนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็มาแบ่งปันกันนะครับโดย เอา หนังสือนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับมีขาย ซี เอ็ด นะครับขาย ซี เอ็ด หลายพันเล่มนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ เอามาให้กับพวกเรานะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านก็จะได้ รู้ถึงในเรื่องของปัญหารถยนต์นะครับว่าการเจอปัญหาแต่ละครั้งเนี่ยมันบางทีไม่รู้จริงๆนะครับช่างที่มีประสบการณ์ หลายๆปีก็บางทีไม่รู้นะครับว่าปัญหารถยนต์เนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะครับเป็นปัญหานะครับคำจากคำถามนะครับที่น้องเขาถามเข้ามานะครับในเรื่องของ หม้อน้ำนะครับไปเปลี่ยนมาแล้วเมื่อปีที่แล้วนะทำไมรั่วนะครับก็เพราะว่า คุณภาพของหม้อน้ำหนึ่งนะครับช่างเขาบอกว่าเป็นที่น้ำยากัด ไม่น่าจะใช่นะครับในวิถีของ ตรงนั้นนะครับคุณภาพของหม้อน้ำเนี่ยก่อนที่มันจะมาหาเราเนี่ยมันมีการส่งนะครับ ต่อมาเนี่ยมันมีการแตกการร้าวมาก่อนหรือเปล่านะครับในขณะที่บรรจุแพ็คส่งมาถึงร้านอะไรจากนั้นปุ๊บเนี่ยช่างก็ไปเอาที่ร้านอะไรมาให้เราปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่รู้หรือยังไงนะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือข้อสันนิษฐานนะครับ สองก็คือในเรื่องของไปกระแทกนะครับอาจจะช่วงจังหวะเวลาประกอบ เราไปกระแทกโดนอะไรหรือเปล่านะครับลักษณะนี้เป็นไปได้ไหมอันนี้อันนี้อันนี้ก็ยังไม่ไม่รู้นะครับเป็นเป็นเป็นแค่จุดสังเกตนะครับในขณะที่เราประกอบปุ๊บเนี่ยผมยังเคยนะครับหม้อน้ำใหม่ๆเลยนะครับเป็นช่างใหม่ๆเนี่ย เวลาประกอบเข้าไปปุ๊บเนี่ยร้อนค้อนนะครับ ค้อนเหล็กแม่งไปหล่นไปโดนรังผึ้งเรียบร้อยนะครับ รังผึ้งอลูมิเนียมนะครับ แตกนะครับขอจังหวะการประกอบเนี่ยปุ๊บเนี่ยค้อนเหล็กนะครับค้อนของช่างเนี่ย มันดันหล่นไปลงเป็นดัน หล่นไปลงที่รังผึ้งอลูมิเนียมหม้อน้ำแม่งแตกนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ต้องเอาออกมาปะนะครับแล้วก็บอกลูกค้านะครับว่ามันแตกนะครับแล้วก็ออกปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าเขายังเข้าใจนะครับว่าเป็นอย่างนี้งี้ปุ๊บเนี่ยแต่เราก็รับประกันให้นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ มันสุดวิสัยนะครับคือคือมันแตกนะครับแต่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของสองปีปุ๊บเนี่ยถ้ามีปัญหาปุ๊บเรารับประกันให้เราเปลี่ยนให้เลยนะครับลูกค้าก็ดีนะครับปกติแล้ว ลูกค้าหลายท่านเนี่ยไม่ยอมนะครับต้องให้เปลี่ยนใหม่นะครับแต่ด้วยวิธีของความผูกพันนะครับซึ่งเขาก็เห็นใจช่างนะครับเพราะว่าช่างก็ต้องไปซื้อมานะครับ ราคาอะไรเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยตั้งแต่พันกว่าบาทถึงสี่ห้าพันนะครับลูกหนึ่งนะครับแท้เทียมอะไรเกรดไหนเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดแท้เกรดเทียมนะครับอะไรนอกอะไรแล้วงานอะไรเดี๋ยวนี้แม่งมีเยอะนะครับในเรื่องของวิธีของเกรดอะไรนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นเกรดของอะไรนะครับหม้อน้ำนะครับแสดงว่าเกรดของอะไรเนี่ยอาจจะ บางนะครับ อาจจะเป็นเกรดที่ ไม่อะไรนะไม่ไม่ได้เป็นของแท้นะครับหรือยังไงหรือเปล่านะครับแล้วทีนี้ว่าปัญหาก็คือ หม้อน้ำเนี่ยที่มันแตกปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหา เกิดขึ้นอะไรหรือเปล่าภายหลังที่หม้อน้ำมันแตกเราเปลี่ยนหม้อน้ำไปปุ๊บเนี่ย เราต้องสังเกตนะครับว่า ในขณะที่เราเปลี่ยนหม้อน้ำไปปุ๊บเนี่ย เราต้องสังเกตว่ามันมีอะไรมันมีอะไรอะไรอะไรตามมาไหมนะครับปัญหาของหม้อน้ำเนี่ยมันมีอะไรตามมาไหมสมมติว่าเราเปลี่ยนหม้อน้ำลูกใหม่เข้าไปปุ๊บเนี่ยพี่เปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยวันสองวันปุ๊บเนี่ยหม้อน้ำน้ำแม่งหายไปขวดหนึ่งนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้ำมันหายไปขวดหนึ่งอยู่น้ำหายไม่รู้หายเพราะอะไรลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ย แสดงว่าก่อนเปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาที่เครื่องยนต์หรือเปล่าปกินวัสดุรั่วไหมแตกไหมหรือมี แป๊บแป๊บเนี่ย รั่วไหมนะครับท่อยางบางท่อเนี่ยรั่วไหมซึมไหมแตกไหมแต่เป็นลักษณะนี้ต้องหาปัญหาให้เจอก่อนนะครับ ก่อนที่จะเราจะเปลี่ยนหม้อน้ำจากนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเราแน่ใจว่าหม้อน้ำมันรั่วจริงๆรังผึ้งรั่วที่รังผึ้งหม้อน้ำจริงรั่วที่คอหม้อน้ำจริงปุ๊บเราเปลี่ยนหม้อน้ำปุ๊บปุ๊บเนี่ย เราใส่ของใหม่ไปปุ๊บเนี่ยหม้อน้ำต้องเต็มนะครับเช้ามาเปิดฝาฝาหม้อน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำมันต้องอยู่ในคอเราเลยนะครับคอบนฝาหม้อน้ำ ทุกกรณีไปนะครับ ปีนึงก็ยังยังต้องอยู่นะครับถ้ามันไม่มีปัญหาเรื่องอื่นนะครับปีนึงมันยังอยู่ปกติแล้วเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยสองปีเนี่ยผมไม่เคยเปิดมันเลยนะครับรถใหม่ๆเนี่ยป้ายแดงปุ๊บเนี่ยสองปีเนี่ยผมไม่เคยเปิดมันดูเลยด้วยซ้ำไปนะครับผมดูบริเวณขีดกับน้ำยาสีแดงๆนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็รู้ว่ามันยังไม่พองมันอยู่ตรงนั้นนะครับ สองปีนะครับพอหลังจากสองปีมาปุ๊บเนี่ยผมจะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำปุ๊บผมก็เลยเปิดดูนะครับลักษณะนี้คือคือวิธีของหม้อน้ำนะครับเป็นไปวิธีของความถูกต้องและ มาตรฐานของรถยนต์นะครับหม้อน้ำนะครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำปุ๊บเนี่ยหม้อน้ำน้ำไม่หายนะครับที่น้ำหายไม่เป็นเพราะว่า หม้อน้ำไม่ดีนะครับที่น้ำหายเป็นเพราะว่าในระบบเนี่ยมันมีการรั่วการซึมการไหลการอะไรต่างๆนานาเราต้องไปหาในระบบนะครับว่ามันเป็นลักษณะไหนนะครับเราเปลี่ยนหม้อน้ำมาใหม่เนี่ยปุ๊บเนี่ย น้องเขาบอกว่าประมาณสองอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็หายไปนะครับเราบอกเฮ้ย ปกติแล้วน้ำมันจะไม่หายนะครับในระบบต้องไปหานะครับว่ามันหายมาจากปัญหาอะไรนะครับ การเปลี่ยนหม้อน้ำสำคัญนะครับแล้วก็ ถูกต้องไหมนะครับว่าช่างเนี่ยเมื่อเปลี่ยนหม้อน้ำลูกใหม่แบบเดิมเข้าไปแล้วเนี่ยช่างเติมแต่น้ำเปล่าไม่เติมน้ำยานะครับ ถามว่าน้ำยาหม้อน้ำกับน้ำเปล่าเนี่ยถามว่ามีผลอะไรนะครับหลายหลายท่านก็มีความรู้ในเรื่องของพวกนี้มาแล้วนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเนี่ย ช่วยรักษานะครับสภาพของหม้อน้ำนะครับในเรื่องของจุดเดือดตัวหนึ่งอีกตัวนึงก็คือในเรื่องของ ไอ้ไอ้ขี้ตะกันนะครับต่างๆนานาที่จะเข้าไปในระบบน้ำนะครับก็มีมีมีประโยชน์มีประโยชน์ถามว่ามีประโยชน์ไหมถ้ารถใหม่เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับ รถใหม่เนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับเพราะว่าในเรื่องของการกัดกร่อนเนี่ยมันน้อยนะครับในเรื่องของรถใหม่นะครับปัญหาของ ไอ้ตัวที่จะเกิดการกัดกร่อนเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะอะไรใหม่นะครับเครื่องยนต์ใหม่รูเอ่อต่างๆในเสื้อสูบนะครับประเก็นฝาสูบใหม่ท่อน้ำใหม่ทุกอย่างใหม่ใหม่ใหม่หมดปุ๊บเนี่ยโอกาสที่จะทำให้กัดกร่อนเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถเก่ากับ ไอ้น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยถามว่าการกัดกร่อนเป็นไปได้ไหมถ้า อยู่ในระดับที่อะไรโอเคนะครับถึงจะเป็นรถเก่าเนี่ยสิบปีนะครับน้ำยากัดกร่อนก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรถผมเนี่ยนะครับสิบปี เติม น้ำยาหม้อน้ำไปปุ๊บก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยางไม่ว่าจะเป็นแป๊บไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรังผึ้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝาหม้อน้ำนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถามว่าพี่แล้วถ้าเราไม่เติมน้ำน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเราเติมน้ำเปล่าเนี่ยวิ่งได้ไหมวิ่งได้นะครับผมวิ่งมาสองสามปีผมก็วิ่งได้นะครับรถเก่านะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับขอให้มันมีน้ำเถอะสำคัญเนี่ยคือขอให้มันมีน้ำในระบบนะครับไม่ว่าคุณจะมีน้ำยาหม้อน้ำ เติมน้ำยาหม้อน้ำหรือเติมน้ำเปล่าเนี่ยขอสำคัญก็คือให้มันมีน้ำในระบบไม่อย่างนั้นรถเจ๊งนะครับลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเป็นคำถามนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับถามว่าพี่แล้วอย่างนี้เออผมจะทำยังไงก็ ก็ไป ถ้า ถ้าแน่ใจว่าน้ำเปล่าเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับคุณก็ไม่ต้องไปเติมก็ได้น้ำยานะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเติมน้ำยาหม้อน้ำคุณก็ไปซื้อมาสองขวดเสร็จแล้วก็เติมเข้าไปนะครับ มันมีอัตราส่วนผสมนะครับระหว่างน้ำเปล่ากับน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ประมาณสอง สองกระป๋องนะครับประมาณสองกระป๋อง สองกระป๋องประมาณสักเอ่อน่าจะเป็นประมาณสักลิตรหนึ่งนะครับกับน้ำเต็มระบบผมผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับแต่มันไม่เหมือนกันนะครับเราก็ไปหาเอานะครับสูตรนะครับตามเอ่ออินเทอร์เน็ตนะครับไปถามมาดูนะครับว่าเป็นลักษณะไหนประมาณนี้แหละนะครับคุณก็เอาตัวนี้เป็นพื้นฐานก็คือ น้ำอย่าให้หายคุณจะเติมน้ำยาหม้อน้ำก็ได้หรือคุณจะไม่เติมน้ำยาหม้อน้ำคุณเติมน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้ แต่น้ำในระบบอย่าให้หายนะครับผมยืนยันได้ รถสามปีนะครับ สี่ปีเนี่ยวิ่งมาแล้วนะครับไม่มีน้ำยาหม้อน้ำผมก็วิ่งมาได้นะครับของผมมันไม่เห็นน็อกความร้อนแม่ก็ไม่ขึ้นทุกอย่างมันก็วิ่งของมันได้นะครับในวิถีตรงนั้นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่นะครับเป็นประสบการณ์ล้วนๆนะครับที่มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับค่าใช้จ่ายนะครับสำคัญนะครับในเรื่องของรถเนี่ย ถ้าเป็นอะไรแท้เนี่ย สี่ห้าพันนะครับน้ำยาไอ้แผงหม้อน้ำเนี่ยจากภาพที่เห็นประมาณสี่ห้าพันนะครับอะไรแท้ๆนะครับ อะไรกลางๆก็ประมาณ สองพัน บาทนะครับหรืออะไรที่ธรรมดาก็พันบาทนะครับหรือบางทีเนี่ยบางท่านก็จะไปทำหม้อน้ำเองให้ไปร้านให้ร้านหม้อน้ำจัดการให้ก็มีแย่ไปนะครับเป็นอลูมิเนียมลูกนะครับหกเจ็ดพันเจ็ดแปดพันก็มีนะครับตามสบายนะครับความหนาความบางไปอยู่ที่อะไรนะครับอยู่ที่คุณภาพเกรดอะไรเกรดหม้อน้ำนะครับนี่ช่างหม้อน้ำ เล่าให้ผมฟังเองนะครับสามสิบกว่าปีนะครับในวิถีของช่างหม้อน้ำเขาก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นอย่างนี้งี้งี้งี้ปุ๊บผมก็จำมานะครับเพราะผมเป็นช่างยนต์นะครับผมไม่ได้ใช้เป็นช่างหม้อน้ำแต่ปัญหาของรถยนต์เนี่ยที่เราเห็นนะครับก็จะ เกี่ยวเกี่ยวพันกันนะครับระหว่างช่างยนต์กับช่างหม้อน้ำนะครับ เออ ลักษณะนี้นะครับถามว่าแปลงได้ไหมพี่เอารถเอ่อลักษณะนี้ถ้าเอาอะไรนะอะไรเชียงกงหรือบางรถรถผมก็แปลงอยู่ทุกวันนี้ก็แปลงอยู่นะครับแปลงอยู่ใช้อยู่นะครับก็ใช้ไปเรื่อยๆนะครับในวิธีตรงนั้นนะครับซื้ออะไรใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยประมาณ ห้าหกพัน นะครับไปแปลงไปปุ๊บเนี่ยพันบาทนะครับทุกวันนี้ก็ขับรถถึงเชียงใหม่เหมือนกันนะครับก็ว่ากันไปนะครับในวิธีของน้ำสำคัญคือไม่ให้น้ำหาย อย่าให้น้ำหายอย่างเดียวนะครับน้ำเช้ามาเนี่ยอย่างมากเลยนะครับก็ต้องเอ่อล้นคอนะครับ ก็คือไม่ไม่ไม่หายนะครับถ้าหายไปแก้วนึงก็ต้องสงสัยแล้วต้องหาแล้วไอ้แก้วนึงนี่มาจากไหนนะครับถ้าเราไม่เติมน้ำยาหม้อน้ำปุ๊บเนี่ยหายไปแก้วนึงเนี่ยก็ยังถือว่า เอ่อมีปัญหาบ้างแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราเติมน้ำยาหม้อน้ำปุ๊บเนี่ยพอหายไปแก้วนึงปุ๊บเนี่ยต้องหาปัญหาแล้วครับว่าเป็นเกิดจากอะไร ท่อรั่วไหมไปเกณฑ์ฝาสูบรั่วไหมน็อตเอ่อเอ่อมันมีน็อตตัวไหนที่ขันไม่แน่นไหมนะครับน็อตฝาครอบเอ่อวาล์วน้ำขันแน่นไหมรั่วซึมไหมนะครับออกมาจากรูไหนไหมเอ่อ ตรงบริเวณเสื้อสูบเนี่ยมีปัญหาไหมในเรื่องของ ตาน้ำนะครับรั่วซึมนะครับบางทีหาไม่เจอนะครับน้ำรั่วเนี่ยแม่งไปต้องไปสุดท้ายก็ต้องไปรื้อข้างเสื้อนะครับเพื่อที่จะดูตาน้ำนะครับสุดท้ายแล้วตาน้ำแม่ง เป็นสนิมนะครับรั่วน้ำหายวันหนึ่งสองแก้ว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 นะครับหายไปไหนนะครับช่างก็ไม่รู้นะครับแม่งดูหาไฟฉายส่องดูทั้งในรังผึ้งหม้อน้ำทั้งข้างทั้งปีกข้างทั้งเอ่อ บริเวณท่อนะครับบริเวณใต้ท่อบริเวณต่างๆนะสุดท้ายแม่สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจนะครับรื้อบริเวณข้างเสื้อสูบนะครับเห็นตาน้ำเรียบร้อยจบเลยนะครับนี่คือปัญหานะครับช่าง อาศัยประสบการณ์นะครับและการเรียนรู้ตั้งข้อสงสัยเยอะๆนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็หาปัญหานะครับ นี่ครับเป็นการตอบคำถามนะครับเรื่องหม้อน้ำนะครับหัวกลุ้มใจมากนะครับ ลาดพร้าวร้อยสิบนะครับ ถามมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ลองดูนะครับลองเติมหม้อน้ำลองเติมน้ำยาหม้อน้ำดูน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยโอกาสกัดกร่อนเนี่ย ความจริงแล้วมัน ถ้าในในความคิดเห็นของผมนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอากาศกัดกร่อนของน้ำยาหม้อน้ำเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในความคิดของผมนะครับอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับ ในวิธีของการกัดกร่อนนะครับแต่อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเป็นลักษณะนี้สถิติอย่างนี้นะครับแต่ในในในประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยการกัดกร่อนของน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยถ้าเราแม่งไม่รู้ไม่ไม่มีสนิมไม่รั่วจริงๆไม่ต่างๆนานาจริงเนี่ยมันไม่ทะลุขนาดนั้นนะครับเวลากัดกร่อนนะครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะทะลุทะลวงอะไรมากมายซึ่งซึ่งซึ่งเออมันมีคุณสมบัติอย่างนั้นจริงแต่คือการทะลุทะลวงของมันเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในเรื่องของการกัดกร่อนนะครับ ประสบการณ์ล้วนๆนะครับมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอบปัญหานะครับในเรื่องของหม้อน้ำรั่วนะครับไปเปลี่ยนหม้อน้ำมาเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยปีหนึ่งก็รั่วอีกนะครับก็เลยถามสงสัยว่าทำไมอยู่มันไม่ทนก็เพราะเกรดอะไรนะครับราคาอะไรนะครับคุณภาพของอะไรนะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือตัวอุบัติเหตุระหว่างการถอดประกอบของช่างนะครับที่ซ่อมเข้าไปตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็ ถามว่าเป็นอะไรดีขึ้นอะไรแบบเดิมเลยนะครับอะไรที่เดิมๆติดรถมาปุ๊บเนี่ย ช่างไม่เติมเติมน้ำยาหม้อน้ำให้ผิดหรือเปล่าถามว่าผิดหรือเปล่ามันก็ไม่ผิดนะครับมันอยู่ที่เรานะครับว่าเราจะเติมไหมนะครับเพราะช่างเนี่ยเขาก็บอกว่าเขากลัวในเรื่องของการกัดกร่อนนะครับว่าเดี๋ยวมันรถเก่านะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นเติมน้ำยารักษาหม้อน้ำปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวมันไปทะลุทะลวงในเรื่องของอะไรตัวอื่นนะครับจะเป็นลักษณะนั้นข้อให้ผลลักษณะนั้นก็ว่ากันไปนะครับว่าเราจะเติมไหมถ้าเราเติมไปปุ๊บเนี่ยอะไรตัวอื่นมันรั่วอีกปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่เปลี่ยนนะครับเราก็ตามไปเปลี่ยนนะครับเพราะรถเราเก่าแล้วนะครับเอาเอาเอาแบบนั้นดีกว่านะครับดีกว่าแม่งเติมน้ำเปล่าไปปุ๊บเนี่ยแม่งรั่วเสร็จแล้วเราไม่รู้แม่งพังเลยก็เป็นไปได้นะครับลักษณะนี้นะครับ ให้ความสำคัญนะครับกับน้ำนะครับอย่าให้น้ำหายนะครับถ้าน้ำหายเนี่ยมันมีปัญหาแล้วล่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นหายแก้วหนึ่งหายสองแก้วหายสามแก้วหายขวดหนึ่งตอนเช้าตอนเช้าตอนเช้าความร้อนกระดิกขึ้นเนี่ย รถมันมีปัญหาแล้วล่ะแต่เราต้องหานะครับว่าปัญหานั้นนะมันเกิดจากอะไรนะครับ เป็นการตอบคำถามนะครับของพวกเรานะครับถ้าได้สนใจนะครับ ในเรื่องของ นี่นะครับหนังสือนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ ซีดีนะครับที่ จัดทำมานะครับในวิถีของ ปัญหารถยนต์นะครับเล่าเรื่องปัญหารถยนต์แล้วก็มีคู่มือประมาณร้อย แม่งน่าจะเป็นน่าจะเป็นร้อยกว่าเล่มนะครับอยู่ในนี้นะครับ แฮนดี้ไดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมจะส่งไปนะครับขอที่อยู่มานะครับแล้วก็ชำระเงินปลายทางนะครับชำระเงินปลายทางนะครับ เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ล้วนๆนะครับ ปัญหารถยนต์นะครับที่เขียนขึ้นมานะครับ ในขณะที่ลูกค้าเนี่ยมีปัญหาแล้วก็มาที่อู่นะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยผมก็เก็บประมวลไว้นะครับเป็นหนังสือเล่มแรกของวิถีของการเล่าเรื่องของช่างนะครับเมื่อประมาณสักสิบสี่ สิบสี่ปีที่แล้วที่ ซี เอ็ด ขายอยู่นะครับ ขายได้ประมาณ สามพัน กว่าเล่มนะครับนี่ครับพิมพ์สองรอบนะครับนี่วิถีของปัญหารถยนต์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับมี แถมในเรื่องของ เอ่อ <coughs> ซีดีด้วยนะครับมีซีดีมีมีมีแผ่นซีดีให้ให้ให้เห็นด้วยนะครับแป๊บนึง นี่นะครับแผ่นซีดีนะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บ <coughs> มีคู่มือนะครับคู่มือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับคู่มือนะครับสังเกตดูนะครับว่า มันจะมีในเรื่องของรถยนต์นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับนะครับ ที่อยู่ในแฮนดี้ไดนะครับที่จะส่งไปให้ด้วยนะครับเป็นการ แบ่งปันความรู้นะครับไม่ได้ค้าขายนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้เพราะว่าทุนต่างๆนานาเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในต้นทุนนะครับไม่มีในเรื่องของ กำไรนะครับค่าส่งค่าอะไรอีกนะครับให้ เอฟ ซี ล้วนๆนะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ร่วมกันนะครับในวิธีของตรงนั้นนะครับ แผ่น ซี ดี นะครับเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็มีในเรื่องของ เล่าเรื่องปัญหารถยนต์นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับผ่านประสบการณ์นะครับสามสิบสองปีนะครับวันนี้ยังอัปเดตอยู่นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็มีแผ่นซีดีแล้วก็ อันนี้ได้นะครับ ให้หมดนะครับสองร้อยเก้าสิบบาท ความรู้ล้วนๆนะครับมาจะเจอกันนะครับในช่วงคำถามต่อไปนะครับผมจะทยอยตอบคำถามนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ